คำเตือน คลิปที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นคลิปแนะนำการดูพระเครื่องของผมเอง เหมาะสำหรับคนที่กำลังศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระโคราชเป็นหลัก หากมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในช่องพระเครื่องเมืองโนนสูงนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปพิมพ์เอ่อหลวงพ่อพุ่มไปนะครับ มีคนส่งข้อความมาถามผมนะครับ แล้วพิมพ์เล็บมือแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมจัดต่อให้เลยนะครับ พอดีเล็บมือมีเก็บไว้เหมือนกันนะครับ อ่า ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อ่าใครอยากแชร์ให้เพื่อนดูก็จะขอบคุณมาก อ่ะมาดูนะครับ อ่า วันนี้นะครับผมมีอยู่สององค์นะ พิมพ์เล็บมือนะครับ องค์นี้เป็นพ่อเพ็งนะนะครับ เป็นพ่อเพ็ง องค์นี้เป็นพ่อพุ่ม แยกยังไงนะครับ เอ่อ ผมจะไม่มาสอนดูแท้เก๊นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะพ่อพุ่มเนี่ยผมจะบอกทุกคลิปเลยนะครับ ผมเนี่ยข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับ แนะนำเบื้องต้นว่าแยกยังไงนะครับ ว่าพ่อพุ่มพ่อเพ็งนะครับ แยกกันยังไง ไม่สอนดูแท้เก๊อะไรทั้งนั้นนะครับ ให้ดูแค่เบื้องต้นนะครับ แยกแยกให้ออกก่อน พ่อพุ่มพ่อเพ็งเนี่ยต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมเก็บไว้ผมก็ซีลไว้นะมา นี่นะ อ่า ดูใกล้ๆกันเลย อ่ะ ดูนะครับ ดูดูดูนะครับ ดูแค่นี้พอจะก็พอรู้อยู่นะครับว่า เอ่อ แตกต่างกันตรงไหนนะครับ จริงๆเนี่ยพระพิมพ์เนี่ยมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ขนาดเนี่ยอย่าไปดูนะครับ เพราะว่าเล็บมือเนี่ยมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับ อ่า หลวงพ่อเพ็งเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะดูแล้วยังไม่เก่าเท่าหลวงพ่อเพ็ง เอ้ยหลวงพ่อพุ่มนะครับ หลวงพ่อเพ็งเนี่ยจะออกออกแก่ๆ เรียกว่าอะไรอ่ะ เนื้อหายังยังเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเนื้อยังยังไม่แก่นเท่านะครับ เดี๋ยวผมพามาส่องดู ส่วนที่สองนะครับ เล็บมือนะ หลวงหลวงพ่อเพ็งก่อนนะ อ่า สังเกตดูนะครับ หลวงพ่อเพ็งเนี่ย เอ่อ ข้างเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียบๆไปเลยนะครับ อ่า ส่วนหลังเนี่ย ปาดเรียบเลยนะ อ่ะ หลังจำไว้นะครับ หลังหลวงพ่อเพ็งเนี่ยเรียบนะครับ เรียบไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อพุ่มบ้าง นี่นะครับ ดูข้างหลวงพ่อพุ่มนะ ข้างของหลวงพ่อพุ่มเนี่ย จะเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรครับ คล้ายๆมันมนๆนะครับ เหมือนก้นกระทะนะครับ อ่ะ ส่วนหลังเนี่ย สังเกตดูนะ หลังเนี่ยจะอูมนะครับ หลังอูมมาแล้วก็ปาดเรียบแค่ตรงนี้นะ อ่ะ หลังจะไม่เรียบเหมือน เหมือนหลวงพ่อเพ็งนะครับ เนี่ยเห็นไหม จะเป็นคล้ายๆกับก้นกระทะนะครับ แล้วก็มาตรงกลางเนี่ยจะปาดเรียบอย่างนี้ อ่า ดูนะ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่อันนี้อันนี้พ่อเพ็งนะพ่อเพ็งเรียบไปเลยนะ ข้างไม่มีสลง slope อะไรทั้งนั้นนะครับ ตัดตรงไปเฉยๆนะ อ่า แบบนี้พ่อเพ็งนะครับ แบบนี้พ่อเพ็งนะแล้วพ่อพุ่มนะครับ มาดู ครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูเนื้อหาแล้วกันนะครับ อ่ามาดูเนื้อนะ เดี๋ยวผมเงยไฟแป๊บนึง นี่นะ ก็มีความเก่านะครับ มีความเก่าเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูองค์เดียวเนี่ยก็เก่ามากนะพระเนี่ย พระพระเป็นปีสองสี่กว่านะครับ เป็นพระเก่านะครับ ไม่ใช่พระใหม่นะ อ่า นี่นะ ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ดูนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับ เนื้อเนี่ยจะ ยังมีแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ ยังไม่ ยังไม่แน่นนะครับ ยังยังไม่แน่นมากนะครับ ยังไม่แน่นมากนะ อ่า ดูนะครับ ดูข้างนะ อ่า ดูนะครับ นี่นะ นี่ครับ ด้านหลังก็ยังจะเป็นแบบ เอ่อ เนื้อเก่าอยู่นะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ดินจะยังแยกเม็ดอยู่นะ เขาเรียกว่ายังไม่รวมกันนะครับ ยังไม่รวมกันนะ อ่า ดูนะครับ อันนี้ อันนี้พ่อเพ็งนะครับ อ่าจำไว้นะครับจำไว้แล้วเดี๋ยวมาดูพ่อพุ่ม ดูพ่อพุ่มนะครับ จะต่างกันเยอะนะครับ อ่า เห็นไหมดูดิ พ่อพุ่มเนี่ย พอใช้ไปเนี่ย เนื้อดินเนี่ย มวลสารเนี่ยจะรวมกันแข็งนะครับ ดูดิ จะมันมันเงาเงาเลยนะครับ นี่นะ แน่นๆนะครับ เนื้อหานะครับ แน่นมาก อ่า แล้วดูข้างดูหลังนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ข้างเนี่ย เอ่อ ถ้าเรียกเนี่ยก็เป็นแบบดินละเอียดมากนะครับ มวลสารเนี่ยรวมกันจนแบบเป็นก้อนแล้วครับ อ่า ส่วนพ่อเพ็งเนี่ยจะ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 ยังแยกเป็น ยังไม่แน่นเนียนขนาดนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ เนื้อหาเนี่ยจะออกคนละโซนนะครับ ออกจะออกคนละโซนนี่เห็นไหม อาจจะมีเม็ดส้มๆเดิมๆอย่างนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหม อ่า มีว่านเพชรกลับนะครับ ทั้งพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์เล็บมือต้องมีนะครับ อ่า นี่นะ นี่นะครับ เห็นไหม โอ้โห เนื้อเนี่ย ดูเนื้อเนี่ยคนเหมือนผ้าคนละยุคไปเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ย เก่าทั้งคู่นะ เก่าทั้งคู่นะครับ อ่ะ ผมมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับ เอ่อ การแยกพิมพ์นะ การแยกพิมพ์เล็บมือนะครับ ของหลวงพ่อพุ่มกับหลวงพ่อเพ็งนะครับ อ่ะ ไม่ยากนะ ไม่ยาก สังเกตง่ายๆนะครับ หนึ่งนะครับ ดูเนื้อหานะครับ ความมันของเนื้อนะครับ ความเก่าของเนื้อเนี่ย จะเป็น พระคนละโซนนะครับ อ่ะ แล้วก็ดูหลังนะครับ หลังเนี่ย ต่างกันเลยเช่นด่างอย่างอย่างสิ้นเชิงนะครับ ดูหลังนะครับ นี่นะ พ่อเพ็งเรียบนะครับพ่อพุ่มจะเป็นคล้ายๆกับหลังเต่านะครับ แล้วก็ปาดตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ตรงกลางนะ อ่ะ นะครับ เนื้อหาเนี่ยคนละเรื่องนะครับ เนื้อหาคนละเรื่องนะครับ เอ่อพระอาจจะยุคไล่ๆกันนะครับ แต่เนื้อหาเนี่ยคนละอย่างเลยนะ ค่านิยมเนี่ย อันนี้หลักพันนะครับ อันนี้ก็หลักพันเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้จะได้รับความนิยม นะครับ สูงกว่านะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเล็บมือ หลวงพ่อพุ่มกับหลวงพ่อเพ็งนะครับ ก็ตามนั้นครับ เนื้อหาดูเนื้อหานะครับ คนละโซนนะครับ แล้วก็ดู ข้างหลังอ่ะผมว่าดูง่าย นะครับข้างหลังเนี่ย จะคนละอย่างนะครับ อันนี้หลังเรียบ อันนี้ออกจะเป็นหลังเต่าหน่อยนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเล็บมือหลวงพ่อเพ็งกับหลวงพ่อพุ่มนะครับ ไม่ได้มาสอนแท้เก๊แต่อย่างใดนะ เพราะว่า ผมเองก็ยังไม่แม่น อ่ะใครจะเช่าหาควรระวังนะครับ มีเก๊ดี เพราะว่าแม่พิมพ์ยังอยู่ที่วัดนะครับ เห็นพี่ๆเขาพูดกันนะ ผมก็ไม่รู้เชิงลึกยังไงนะครับ อ่ะ ส่วนตัวนะครับสององค์นี้เป็นผ้าดูง่าย ผมก็เอามารีวิวนะครับ ค่านิยมเนี่ย ก็หลักพันทั้งคู่นะครับ ใครมีผมรับเช่านะ อ่า ไม่รู้จะขายใครเอามาขายผมนะครับ ส่งไลน์มาได้เลยนะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมขึ้นให้ฝั่งซ้ายมือด้านบนแล้วกันนะครับ อ่า Facebook ก็มีนะครับ เบอร์โทรมีติดต่อได้ตลอดนะครับ อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ผมขอเป็นคลิปรีวิวกึ่ง แนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับ การแยกพิมพ์นะครับ อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ